แวะมาดูการเมืองสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เรื่องที่ร้อนแรงก็คือการเลือกตั้งซ่อมสสเขต
อืม
12 ดอนเมืองนะฮะแทนที่ของการุณโหสกุลที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปีนะครับ วันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพื่อที่จะคัดเลือกผู้สมัครที่จะลงเลือกตั้งซ่อมนะครับและที่สุดแล้วทางที่ประชุมก็มีมติส่งคุณแทนคุณจิตอิสระนะครับหรือว่าคุณอี้ลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขต 12 ดอนเมืองนะครับนี่นะฮะซึ่งทางรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณกรณ์ จาติกวณิชนะฮะเป็นคนที่ดูแลพื้นที่กรุงเทพก็บอกว่าคุณสมบัติของคุณแทนคุณเนี่ยนะฮะก็เหมาะที่จะลงเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณกรณ์จะแพ้การเลือกตั้งไม่ใช่คุณแทนคุณแพ้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 54 ให้กับคุณการุณแต่หลังจากนั้นนะฮะคุณแทนคุณก็ ยังทำงานให้กับพื้นที่มาโดยตลอดนะฮะเกาะติดพื้นที่โดยตลอดช่วงอย่างเช่นช่วงที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นะฮะก็ลงไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแล้วก็มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะ ดูแลคนในพื้นที่ในเขตดอนเมืองนะครับ ในขณะที่ตัวคุณแทนคุณเองก็พร้อมนะฮะ
เพราะว่าผมคิดว่าเป็นโอกาส
ที่จะลงเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้นะครับลองฟังเสียงดูนะครับ
ที่เราจะสะท้อนถึงพลังแห่งความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นประชาเพราะว่าผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสะท้อนถึงพลังแห่งความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นประชาธิปไตยที่มีคุณค่าคุณภาพ มีคุณธรรม มีวุฒิภาวะที่เราจะสร้างทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ และผมขอยืนยันต่อทุกท่านในที่นี้นะครับว่าผมในฐานะคนรุ่นใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์จะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้การเมืองของเราเป็นการเมืองรูปแบบใหม่ เป็นการเมืองที่มีแต่ความสร้างสรรค์ที่สุด แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้นนะครับ ก็ขอให้ยุติลงนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ผมก็จะเดินหน้าหาเสียงอย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็จะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องชาวดอนเมืองและประเทศชาติบ้านเมือง
นี่นะฮะพื้นที่เขต 12 ดอนเมืองนอกจากจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะยากแล้วนะฮะ
ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
อืม
นะฮะวันนี้นักข่าวก็ถามคุณแทนคุณนะฮะถึงเรื่องของความปลอดภัยนะฮะซึ่งคุณแทนคุณก็บอกว่าจะมีคนคอยดูแลแล้วก็จะประสานงานกับตำรวจในท้องที่นะครับในขณะที่ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอลงกรณ์พลบุตรก็มอบหลวงพ่อแดง ไว้ให้คุณแทนคุณเอาไว้ติดตัว นะครับ นี่นะฮะ
แล้วคู่แข่งพรรคยังมีข่าวคราวยังจะส่งใครฮะ
คู่แข่งเนี่ยนะฮะ ก็วันนี้ทางคุณหญิงสุดารัตน์ก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับก็ยอมรับว่ามีการทาบทามจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับแต่ตัวคุณหญิงเองก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าอยากจะขอเวลาทำงานด้านศาสนาก่อนนะครับ
ครับ
ก็โครงการบูรณะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะฮะซึ่งทำมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
ฉะนั้น หวยก็น่าจะไปออกที่ตอนนี้มีอยู่2คนนะฮะที่เป็นตัวเต็งคือคุณสิทธาธิวารีตอนนี้เป็นประธานคณะกรรมการบริษัทท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็คือเป็นประธานบอร์ด
ครับ ครับ
กับอีกคนหนึ่งก็คือคุณยุรนันท์ภมรมนตรีนะครับ
อืม
แต่ชื่อหลังเนี่ยมาแรงมากกว่าเพราะว่าคุณสิทธาเองก็มีชื่อแต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่
ครับ
นะ
อืม
ก็น่าจะเป็น2คนนี้แหละฮะไม่คนใดก็คนหนึ่งเร็วๆนี้ก็น่าจะทราบผล
ครับ อืมเดี๋ยวดูแนวโน้มน่าจะเป็นผู้ชายแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เองก็ออกมาบอกใบ้แล้วบอกว่า
นะฮะ ใช่
ผู้ชายมาแรง ก็จะทราบพรุ่งนี้ที่จะมีการเสนอชื่อต่อที่ประชุมพรรคนะฮะ
มีข่าวแว่วๆว่าอาจจะเป็นคุณโอ๊ค
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เอ้ยเลยเฮ้ยเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเลย นะฮะ
ข่าวไหนเนี่ย
ข่าวมาเนี่ยจากช่องสีฟ้าเห็นมีไม่รู้แฟนเพจเขาบอกผมนะจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบไปกันใหญ่แล้วฮะ
เหรอ อืม มีการคาดเดาไปถึงอะไรนะคุณสมบัติเมธานีด้วยเนี่ย
โอ้คุณสมบัติเป็นที่จะไหวเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเพราะว่ามีคนไปพูดว่า
นะฮะ
คนที่จะมาลงในสนามนี้เนี่ยจะเป็นพระเอกตัวจริง
นี่ไง
พระเอกตลอดกาล
เหรอ
เขาบอกพระเอกตลอดกาล
คุณแซมก็พระเอกนะ
ก็นั่นไงก็เลยคาดเดาว่าจะเป็นคุณแซมหรือคุณสมบัติ
แต่ระหว่างคุณแซมกับคุณสมบัติเนี่ยคุณแซมดูจะมีเนื้อในของความเป็นพรรคมากกว่าคุณสมบัติ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่ต้องลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อแล้วก็มาลงสสเขต แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ของเพื่อไทยลำดับต่อไปก็ขยับขึ้นมา
อย่าลืมคุณโอ๊กนะ
แต่ว่าคุณสมบัติอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไง
นั่นน่ะสิ
นะเพิ่งมีข่าวเองเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ครับ
นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเปิดเทอมสำหรับหลายๆโรงเรียน
ครับ
นะครับวันนี้เรามีรายงานพิเศษนะครับคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์ก็ไปดูมานะฮะทุกครั้งของเรื่องการเปิดเทอมก็จะมีปัญหาเรื่องของรถติดก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะฮะเปิดเทอมครั้งนี้หน่วยงานต่างๆจะมีแผนรองรับยังไงบ้าง
ครับ
ลองชมครับ
หลายพื้นที่มักจะเจอกับปัญหาเดียวกัน คือสภาพการจราจรที่ติดขัดอยู่แล้วก็หนักเพิ่มขึ้นจากปกตินะครับ ซึ่งกองบัญชาการตำรวจจราจรก็มีมาตรการสำหรับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และได้จัดแผนไว้รองรับล่วงหน้าแล้วครับ กองบัญชาการตำรวจจราจรจะบูรณาการสรรพกำลังร่วมกับตำรวจท้องที่คอยอำนวยความสะดวก และวางระบบสภาพการจราจร บริเวณหน้าโรงเรียนที่เริ่มทยอยเปิดเทอมตั้งแต่ 14 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนเช้าและเย็นที่มักจะประสบปัญหา ซึ่งจุดสำคัญจะเน้นให้เกิดความคล่องตัวมากที่สุด ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ และไม่ให้กระทบต่อระบบการจราจรในเส้นทางหลัก ขณะที่อีกส่วนจะดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ปกครองและเด็กนักเรียน
นะครับในการนำส่ง นักเรียนเป็นล็อตๆนะครับทำให้ย่นเวลาในการส่งนักเรียนการเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่จะลงรถ นะครับการดูเส้นทางเลี่ยงนะครับเส้นทางสำรอง นะครับสำหรับผู้ปกครองอื่นๆหรือประชาชนอื่นๆที่ไม่มีความประสงค์ที่จะไป บริเวณนั้น
แผนกำหนดเส้นทางเลี่ยงเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนหลีกเลี่ยงบริเวณหน้าสถานศึกษาเป็นอีกมาตรการที่หวังจะช่วยบรรเทาความหนาแน่นของเส้นทางการจราจรนะครับพร้อมกับประสานข้อมูลให้เป็นทิศทางเดียวกันผ่านเทคโนโลยีทั้งจากศูนย์บกจรที่มอนิเตอร์และระบบการแจ้งข้อมูลจากไลน์เพื่อสามารถดูแลการจราจรในภาพรวมให้สามารถเคลื่อนตัว
สน. ปทุมวัน
ไปอย่างต่อเนื่องครับ
เหล่านี้ ต้องบูรณาการกันให้ได้ นะครับโดยมีบกจรเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวสานสัมพันธ์แล้วต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มระบบแทงโก้ ครับกำลังศึกษาอยู่ว่าระบบแทงโก้เนี่ยเอามาใช้ได้แค่ไหนอย่างไร ก็จะเป็นตัวเสริมกับระบบไลน์ นอกจากระบบไลน์เนี่ยเป็นภาพนิ่งแต่ระบบแทงโก้เนี่ยจะเป็นภาพเคลื่อนไหวในลักษณะ real time
บริเวณถนนสามเสนละแวกนี้จะมีโรงเรียนติดกันหลายแห่งนะครับในมุมของผู้ปกครองก็ได้ฝากถึงข้อแนะนำในการแก้ไขปัญหานี้ไว้เช่นกัน
อ๋อเป็นห่วงเรื่องสภาพจราจรที่ว่ารถติดอะค่ะเพราะต้องข้ามจากสังฮีเข้ามาทางด้านนี้อะค่ะ
ช่วงเช้าๆผมมาประมาณสัก 6:15 เนี่ยจะปล่อยการจราจรด้านฝั่งธนเนี่ยเยอะ เยอะแล้วผมคิดว่าในส่วนตัวว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจาก ปล่อยรถทางด้านที่โล่งเนี่ย กักมากมากนานมากเกินไป
นอกจากมาตรการหลายส่วนที่วางไว้ความสำเร็จครั้งนี้ทุกฝ่ายจะต้องให้ความร่วมมือทั้งในส่วนของสถานศึกษาผู้ใช้รถใช้ถนนและผู้ปกครองที่รับส่งบุตรหลานซึ่งผู้การตำรวจจราจรได้สั่งการให้ตำรวจจราจรทุกนายปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและทำอย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยความตั้งใจสูงสุดจะช่วยคลี่คลายปัญหาซ้ำซากคนกทมได้ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก DTAC สมชัยหวนหอมถ่ายภาพนิกรยิ้มสวัสดิ์เนชั่นทีวีรายงานครับ